สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับวันนี้ผมก็ได้ทำการสั่งพัดลมไอเย็นเข้ามานะครับทดลองทำการใช้งานดูนะครับมันจะดีกว่าพัดลมหรือไม่วันนี้มีคำตอบให้กับพี่น้อง FC ได้อย่างแน่นอนนะครับ พัดลมไอเย็นนะครับถ้าหากว่าใครจะสั่งผ่านแอปส้มแอปฟ้านะครับให้พิจารณาดูดีๆนะครับถ้าหากว่าใครสั่งขนาดนี้เข้ามานะขนาดที่พี่น้อง FC ได้เห็นเมื่อกี้นะครับกว้างคูณยาวคูณสูงนะ ขนาดที่พี่น้อง FC ได้เห็นนี้นะครับ มันเป็นขนาด 12 ลิตร นะครับคำว่า 12 ลิตรก็คือนะครับสามารถเติมน้ำนะครับหรือว่ามีแท้งน้ำแท้งบรรจุน้ำได้ 12 ลิตรนะครับทั้งที่นะครับตอนเรากดสั่งเรากดไปที่รุ่น 40 ลิตรแน่นอนครับเราไม่พลาดอยู่แล้วนะครับกดสั่งไปที่รุ่น 40 ลิตรมันก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับแต่นะครับในราคา 40 ลิตรที่เรากดสั่งของมานะครับเป็นรุ่น 12 ลิตรขนาดกว้างคูณยาวคูณสูงตามที่พี่น้อง FC ได้เห็นนี่ก็คือนะครับพัดลมไอเย็นขนาด 12 ลิตรนะครับ ถ้าหากว่าใครจะสั่งซื้อนะครับแน่นอนนะครับการที่เราจะสั่งซื้อเราต้องพิจารณาตามนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะ การพิจารณาซื้อพัดลมไอเย็นหนึ่งนะครับด้านหลังนะครับจะต้องสั่งซื้อในรุ่นที่มีฝาเปิดเติมน้ำจากด้านหลังได้เพื่อให้เราใส่น้ำแข็งลงไปได้แต่ตัวนี้ไม่มี2นะครับตัวนี้ไม่มีแผงดักฝุ่นนะครับไม่มีแผงดักฝุ่นด้านข้างท่านต้องไปซื้อรุ่นที่มีแผงดักฝุ่นด้านข้างจะดีกว่านะครับเวลาเราใช้งานเราจะใช้น้ำแข็งวางข้างบนนะครับหรือว่าขวดเจลไอ้ขวดเจลที่เขาว่าก็คือขวดเปล่าๆให้เรามาใส่น้ำแล้วก็ไปแช่ฟิตนั่นแหละนะครับพี่น้อง FC นะอันนี้เราก็ขวดน้ำเราธรรมดาแช่ฟิตแล้วก็มาวางก็ได้นะครับหรือว่าใครจะสั่งน้ำแข็งมาใส่ด้านบนเอาน้ำแข็งใส่ด้านบนแล้วก็เทน้ำราดให้มันไหลลงด้านล่างนะครับพี่น้อง FC นะ นะครับ เวลาที่ทำงานนะครับปั๊มน้ำจะปั๊มน้ำขึ้นมาจากแท้งแล้วก็ระบายลงตามรูโดยรอบนะครับแล้วพัดลมจะดูดเอาไอน้ำเป่าออกมาหาเรานะครับพี่น้อง FC นะ ในตัวพัดลมที่ทุกท่านได้เห็นอยู่นี้นะครับใครคิดที่จะสั่งซื้อนะครับ พัดลมเบามากๆนะครับพัดลมเบามากเลยนะครับพัดลมธรรมดาของเรา16 ลิตร16 นิ้วยังแรงกว่านะครับพี่น้อง FC วิธีการใช้งานก็ไม่ได้มีอะไรนะครับวิธีการใช้งานก็ไม่ได้มีอะไรก็มีปุ่มเปิดปิดพัดลมตัวนี้ปรับสายนะครับตัวนี้ปรับสายแกนข้างในมันจะสายแต่แกนข้างนอกเราจะปรับอัตโนมือนะครับแกนข้างนอกเราปรับอัตโนมือแต่แกนข้างในมันจะเป็นตัวปรับสายก็คือกดเข้าไปตรงนี้นะครับมันก็จะสายซ้ายสายขวาเนี่ยอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะอันนี้จะเป็นการเปิดพัดลมธรรมดานะครับเปิดพัดลมธรรมดานะครับ ในกรณีที่เรานะครับจะเอาไอเย็นนะครับกรณีที่เราจะเอาไอเย็น นะให้เรานะครับทำการกดปุ่มไอเย็นนะครับหรือว่ากดปุ่มปั๊มน้ำนะครับก็คือนะครับปุ่มนี้นะถ้าไม่มีน้ำห้ามกดเด็ดขาดนะครับนี่ปุ่มนี้ก็คือปุ่มปั๊มน้ำนั่นเองนะเวลาเรากดปุ่มปั๊มน้ำจะดูดน้ำขึ้นมาข้างบนแล้วก็ปล่อยน้ำไหลพาดผ่านแผงรังผึ้งนะครับแล้วพัดลมก็จะดูดเอาไอน้ำเป่าออกมาหาเรานะครับทีนี้ถามว่ามันเย็นมากไหมนะครับถามว่ามันเย็นมากไหมนะครับพี่น้อง FC นะถ้าหากว่าเราใส่น้ำแข็งเข้าไปเต็มที่เลยนะครับมันสามารถลดอุณหภูมิได้10องศานะครับถ้าเราใส่น้ำแข็งเข้าไปมันจะลดอุณหภูมิได้ประมาณ10องศาแต่ถ้าเราไม่ใส่น้ำแข็งนะครับมันก็ดีกว่าพัดลมขึ้นมานิดนึงนะครับเพียงแค่ว่ามันไม่มีไอร้อนออกมาหาเราแต่ว่ามันก็เป็นพัดลมธรรมดานี่แหละนะครับพี่น้อง FC นะ ตรงนี้นะครับนี่แหละนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือมันไม่มีแผง ดักฝุ่นด้านหน้าด้านหลังนะครับทุกท่านนะ ตรงนี้นะครับทุกท่านก็ทำคลิปมาให้ดูนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำการสั่งซื้อนะครับก็พิจารณาก่อนตัวนี้นะครับขนาดที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ขนาดในขณะนี้เป็นขนาด12ลิตรนะเนี่ยนะครับถ้าระบบเขาบอกมาว่า40ลิตรผมเพิ่งเติมน้ำลงไปนะครับแค่นี้นะครับเติมน้ำลงไปแค่นี้นะเห็นไหมประมาณ10กว่าลิตรเองเนี่ยเพราะว่าถังน้ำพวกนี้มัน18ลิตรนะครับมันไม่ถึง20นะถังน้ำประมาณ18ลิตรนะเห็นไหม ใส่ลงไปแค่นี้เองนะครับมันเต็มแล้วนะมันจะมีขีดบอกระดับอยู่นะครับนี่ขีดบอกระดับมันมาถึงขีดสูงสุดแล้วนะครับ ถ้าเติมน้ำเต็มที่นะครับต่อให้เติมจนล้นเนี่ยมันก็จะได้ประมาณไม่ถึง20ลิตรมั้งนะครับพี่น้อง FC นะนี่แหละนะครับเวลาเราสั่งซื้อเราก็ต้องพิจารณาก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับพี่น้อง FC ครับ